สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะครับกับชาวราศีมีนครับนะกรณีที่พระราหูย้ายราศีนะครับในปีนี้พระราหูจะย้ายราศีจากราศีมีนนะครับเข้าสู่ราศีกุมภ์ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีตามปฏิทินสุริยญาตินะครับ แล้วก็จะอยู่กันแบบยาวๆไปนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเก้า นะครับจึงจะย้ายออกนะครับย้ายออกเข้าสู่ราศีมังกรนะครับก็คืออยู่กับเราไปประมาณสักปีครึ่งละโดยประมาณนะครับ นะ ตอนที่พระราหูโคจรอยู่ที่ราศีกุมภ์เนี่ยนะครับก็เท่ากับพระราหูเนี่ยเข้าบ้านตัวเองราศีกุมภ์เนี่ยเป็นบ้านของพระราหูนะทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตรนะเกษตรคือความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานหมายถึงของของเราก็ได้ นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยพระราหูอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย ให้คุณกับดวงชะตานะครับโดยปกติแล้วนะต้องให้คุณ นะยังไม่พอครับพระราหูอยู่ที่ราศีกุมภ์จะได้เพิ่มอีกสองตำแหน่งนะครับนั่นคือนะครูบาอาจารย์กำหนดไว้นะครับว่าพระราหูถ้าเกิดอยู่ที่ราศีกุมภ์เนี่ยนะก็จะได้ตำแหน่งปกิณกโชคและก็บุญสุราหรือบุญสุภดีด้วย ซึ่งนะครับปกิณกโชคบุญสุราบุญสุภดีเนี่ยก็จะให้คุณกับดวงชะตานะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะครับค่าทาสบริวารยวดยานพาหนะอันนี้อันนี้คือจะดี นะครับโดยภาพรวมเนี่ยถือว่า พระราหูอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับจะให้คุณกับดวงชะตาเป็นหลักนะนะครับ แถมตัวพระราหูเองธาตุลมนะครับอยู่ในราศีกุมภ์ธาตุลมด้วยแหมก็ยิ่งสบายๆครับชิวๆอยู่กันแบบง่ายๆเลยไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหาอะไร นะครับนะถ้าเกิดจะมีโทษอะไรก็มีโทษก็เพราะราหูเองนะด้วยสภาพพฤติกรรมของราหูราหูเองนั่นเองนะครับเอาละนะ การที่พระราหูอยู่ที่ราศีกุมภ์แนวโน้มทิศทางค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีแบบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีแน่นอนไม่ใช่นะครับจะดีมากดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ลัคนาขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงเดิมนะครับจะเสียมากเสียน้อยก็เช่นกันนะขึ้นอยู่กับลัคนาขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงเดิมแต่แน่นอนครับพระราหูอยู่ตำแหน่งนี้โดยภาพรวมต้องบอกว่าเป็นพระราหูที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับแต่ราศีกุมภ์กับราศีมีนเนี่ยค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนเลยนะทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดีนะครับอ่ะเรามาดูกันครับ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะฮะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากับพระราหูเนี่ยอยู่ที่เดียวกันเลยนะเขาอย่างนี้เขาเรียกว่าพระราหูนะฮะราหูทับลัค นะแต่เป็นเกษตร ถ้าไปอยู่ที่อื่นเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นเกษตรเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐาน เป็นของของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าในช่วงนี้นะทางด้านดีนะในช่วงนี้เนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์แล้วนะจะเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่สำคัญขึ้นครับ จะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่สำคัญขึ้นซึ่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนั้นจะส่งผลดีกับตัวชาวราศีกุมเองนะครับจะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้น อะไรก็ตามที่ที่เหมือนกับแหมมันไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยแน่นอนนะครับมันจะดีขึ้น นะแต่โดยภาวะของพระราหูซึ่งเป็นธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลมก็ไม่ได้หมายความว่าแหมมันดีแบบว่า ดีสม่ำเสมอนิ่งๆเลยไม่ใช่นะครับนะจะแกว่งตัวสักนิดนึงแต่เป็นการแกว่งตัวในแดนบวกนะอาจจะวือวือวาวานิดนึงนะเดี๋ยวขึ้นสูงเดี๋ยวลงนะแต่ก็จะขึ้นจะลงก็อยู่ในแดนบวกนะก็ถือว่าโดยภาพรวมถือว่าดี นะครับ อะไรที่ โดยเฉพาะชาวราศีกุมท่านใดที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแหมชีวิตมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายไม่ค่อยประสบความสำเร็จการที่พระราหูย้ายเข้ามาตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยน นะเปลี่ยนปัญหานะจากปัญหาต่างๆความทุกข์อุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องดีมากยิ่งขึ้น นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะ เราก็ต้องเปลี่ยนด้วย นะการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนได้หลายๆอย่างครับเปลี่ยนตั้งแต่การใช้ชีวิตวิธีการดำเนินชีวิตเปลี่ยนการทำงานเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน นะครับนะความเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะปกติแล้วเคย ดื่มเหล้าเคยสูบบุหรี่เปลี่ยน นะเปลี่ยน เลิกเหล้าเลิกบุหรี่มาออกกำลังกายแทนนะชีวิตดีขึ้นนะตั้งแต่ต้องเปลี่ยนนะเราต้องเปลี่ยนนะแล้วพระราหูก็จะทำให้เราดีขึ้น นะครับนะเปลี่ยนจากคนที่ไม่เคยคบหาสมาคมกับใครเลย นะเป็น introvert เป็น introvert ที่ไม่ยุ่งกับใครเลยนะครับโซเชียลก็ไม่เอานะอินเทอร์เน็ตก็ไม่เอาออนไลน์ไม่เอานะเพื่อนบ้านไม่เอาลองเปลี่ยนดูครับ นะพาตัวเองออกไป พบคนมั่งนะไปไปสร้าง connection ใหม่ๆนะครับแน่นอนครับมันการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราลำบากยุ่งยากนะครับสำหรับคนที่เป็น introvert นะนะแต่โดยสภาพของพระราหูเราไม่น่าจะเป็นนะแต่พูดถึงผมพูดถึงว่าถ้าเกิดคนเป็นก็พาตัวเองเข้าไปในในชุมชนในสมาคมไปร่วมกิจกรรมทางสังคมมากขึ้นนะครับหรือบางท่านบอกนึกอะไรไม่ออกก็ไปอบรมซะ นะพาตัวเองไปอบรมไปสัมมนาคอร์สยาวๆก็ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสร้าง connection สร้างสัมพันธ์นะแล้วก็จะส่งผลดีนะครับ นะแต่แล้วก็ อีกมุมหนึ่งพระราหูหมายถึง ไหวพริบปฏิภาณนะชั้นเชิงกลยุทธ์นะช่วงนี้เราก็ต้องไปฝึกนะฝึกชั้นเชิงฝึกกลยุทธ์สักนิดหนึ่งนะครับหรือว่าท่านใดที่มีอยู่แล้วก็ช่วงนี้ต้องใช้แต่ใช้เนี่ยไม่ได้หมายว่าไปเอาเปรียบคนอื่นนะครับนะเป็นชั้นเชิงของเราเฉยๆ นะครับนะไปใช้ในการปรับนะปรับตัวเองปรับวิธีการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นครับจะมีความมั่นคงมากขึ้น นะครับอ่ะถ้าเกิดด้านร้ายนะด้านร้ายมีไหมมี ด้านร้ายก็พอเป็นไปได้ก็ชาวราศีกุมอาจจะมีปัญหานะครับเกิดความขัดแย้งกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างนะอันมีสาเหตุมาจากเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์รายได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับการพูดจาการสื่อสารในเชิงลบอาจจะเกิดปัญหาสร้างปัญหาตามมาที่หลังได้หรือแม้กระทั่ง เราพูดอะไรดีๆออกไปเนี่ยนะครับคนอื่นอาจจะตีความเราผิดไปก็ได้นะนะเราพูดขาวตีความเป็นดำเฉยเลยนะอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับนะก็ได้ก็ได้หรือเราอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างนั้นก็ได้และในขณะเดียวกันนะครับ นะ พระราหูเข้าสู่ตำแหน่งนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คดีความละนะเมื่อกี้นี้พูดไปนะคดีความนะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกความดันเบาหวานนะไขมันโรควูบนะอาการวูบต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวัง นะอันนี้คือเป็นสไตล์ของพระราหูนะหรือช่วงนี้พระราหูก็จะมาเตือนว่าเออดูต้องดูแลสุขภาพแล้วนะอันนี้คือด้านร้าย นะครับ ก็ต้องระมัดระวัง นะครับนะแล้วก็อย่าอย่าหน้าใหญ่ใจโตมือเติบมากนัก <laughs> เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของบริหารจัดการเรื่องหนี้สินให้ดีครับ ในช่วงนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ ที่จะเป็นหนี้มากขึ้นหรือเสียหนี้ก็ได้นะถ้าเกิดใครมาหยิบยืมเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียหนี้ก็คือเขาไม่จ่ายนั่นแหละนะประมาณนั้นก็ได้นะอันนี้คือด้านร้าย นะครับส่วนวิธีปรับแก้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดกันท้ายๆของราศีมีนนะช่วงท้ายคลิปนะครับก็ข้ามไปรับฟังดูก็ได้ครับ สำหรับ ชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนลัคนาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะเป็นภพตนุเพราะนั้นราศีกุมเนี่ยเป็นภพวินาศ ราหูเข้าภพวินาศ นะครับ แน่นอนครับ พระราหูให้คุณ แต่พออยู่ในภพวินาศก็ต้องตีความเป็นสองทางวินาศคืออะไร นะครับวินาศก็ เอาเป็นทั้งด้านดีถ้าเป็นด้านดีหมายถึงสมถะสันโดษปลีกวิเวกอยู่เบื้องหลังคอย support คนอื่นหมายถึงสิ่งลี้ลับไสยศาสตร์ นะครับนะเรื่องลึกลับลี้ลับไม่เปิดเผย นะคนที่ทำงานเบื้องหลังนะหมายถึงต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาหมายถึงการเดินทางไกลก็ได้ นะครับนะจะเป็นลักษณะนั้นนี่คือคือมุมที่ค่อนข้างจะถือว่าอยู่ในมุมที่ค่อนข้างดีของ ของ วินาศ นะครับส่วนด้านเสีย ด้านเสียก็คือความเสียหายความสูญเสีย คดีความ ถูกกักขัง ถูกจำกัดพื้นที่ นะครับ นะจะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะเกิดการโยกย้ายนะมีเรื่องทุกข์ใจ นะครับ นะอันนี้ก็คือ มีเรื่องของคดีความไปยัง <laughs> เมื่อกี้ลืมเรื่องของคดีความนะอ่ามีเรื่องของคดีความด้วยนะไม่รู้พูดไปแล้วก็ลืมว่าพูดไปแล้วหรือยังนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะอันนี้คือพวกวินาศ นะพวกวินาศเพราะนั้นมันมีทั้งด้านดีและด้านร้ายนะครับถ้าหากถ้าหากชาวราศีมีนช่วงนี้เนี่ยเดินทางบ่อยๆเอาพูดด้านดีก่อนนะทางด้านดีก็คือว่าถ้าเกิดเดินทางบ่อยๆนะครับติดต่อคนต่างประเทศเยอะๆอันนี้คือดีจะประสบความสำเร็จดี นะครับหรือทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นล็อบบี้ยิสต์นะครับนะเป็นผู้กว้างขวางแต่ไม่เปิดเผย เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จต่างๆแต่ไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ออกหน้า นะครับเราไม่ใช่ พิธีกรบนเวทีแต่เราคือครีเอทีฟที่คุมงานทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับนะประมาณนั้นก็ได้ครับนะเป็นไดเป็นคนขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนองค์กรแต่ไม่เป็นที่เปิดเผยก็ได้ก็ได้ นะครับนะทำงานเบื้องหลังหรือทำงานที่ต้องติดต่อคนต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศเยอะๆอันนี้ก็ดี นะครับหรือหรือในช่วงนี้เนี่ยแหม นะครับท่านใดที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสายมูเรื่องลึกลับไสยศาสตร์โหราศาสตร์นะพยากรศาสตร์ต่างๆอันนี้ช่วงนี้ก็เหมาะครับเหมาะที่จะไปศึกษาค้นคว้านะไปคุกคีด้วยนะก็จะส่งผลดีกับตัวเราเอง นะครับนะอาจจะไม่ได้ส่งผลดีแบบแบบโดยตรงอะนะอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าแหมช่วงนี้ นะเพราะว่าพระราหูอยู่ตำแหน่งนี้นะหมายถึง connection นะอ่าไปวัด อะไรสักที่หนึ่งนะครับไปบูชาพระมา แล้วก็เอาไป นะฝากผู้หลักผู้ใหญ่ฝากคนรู้จักเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเขาเรียกว่าการใช้ connection แบบเรื่องลี้ลับไสยศาสตร์สายมูเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับนะแล้วก็จะดี นะแล้วก็จะดีอันนี้คือมองทางด้านดี ครับ อ่ะ นะ ก็คือทำอะไรไม่เปิดเผยละต้องใช้กลยุทธ์ใช้ชั้นเชิงมากหน่อยใช้กลยุทธ์มากหน่อยนะครับนะต้องมี connection เยอะๆนะนะครับนะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะ นะครับชีวิตต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆแต่พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วกัน นะครับแล้วก็จะดี นะส่วนทางด้านเสียแน่นอนครับทางด้านเสียพระราหูอยู่ตรงนี้ต้องระมัดระวังสิ่งแรกเลยคือเรื่องของการทำผิดเรื่องของระเบียบข้อบังคับข้อกฎหมายต้องดูดีๆครับนะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรไม่รู้นะครับต้องไปหาทางจัดการแก้ไขเพราะว่าพระราหูมาแล้วเนี่ยนะอาจจะทำให้เรื่องที่เราเคยทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะ อาจจะทำไปแล้วเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว นะครับ นะ ช่วงพระราหูอยู่ตรงไหนนี้เนี่ยอาจจะทำให้เรื่องนั้นกลายเป็นปัญหากับเราก็ได้ นะครับโดนตรวจสอบโดนร้องเรียนโดนบัตรสนเท่ โดนใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เราเสียชื่อเสียงเป็นไปได้เพราะนั้นเราต้องไปหาทางจัดการหาทางออกก่อน นะครับถ้าสามารถจัดการได้อะไรได้มันก็จะจบไป นะครับหรือว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรเลยเราแหม รัดกุมมาก นะครับบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะบางทีมันไม่ใช่เรื่องแบบแบบเราตั้งใจทำผิด อาจจะเกี่ยวข้องกับสรรพากรภาษีอะไรพวกนี้นะบางที แจ้งผิดไปนะครับเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามอะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่างเงี้ยอ่ามันอาจจะมีปัญหาประเด็นลักษณะนั้นได้แล้วโดนตรวจสอบนะครับอ่าอาจจะสำแดงหรือทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายแล้วก็ไปสำแดงผิดนะครับนะเราก็ไปปรับแก้ไขมันถูกต้องซะก็จบไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดในขณะนี้ อ่าถ้าเกิดบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังต่อเนื่องยาวนานไปจนถึงนู่นละจนถึงปีหกเก้านั่นแหละ นะเอาถึงสิ้นปีเลยนะครับเพราะโดยธรรมชาติของดาวใหญ่เนี่ยมักจะมีค่าบวกลบอยู่ประมาณเดือนหรือสองเดือนอยู่แล้วนะครับนะเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้อย่าไปทำอะไรที่มันผิดระเบียบผิดขั้นตอนผิดกฎหมายเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมานะครับนะและในขณะเดียวกันจะทำอะไรต้องมีสติครับ มีโอกาสที่เราจะมีโอกาสไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดีความได้ นะ นะฮะมีโอกาสมีโอกาสไม่ต้องอะไรหรอกนะเราขับรถไปเนี่ยนะเผลอคุยโทรศัพท์ไปด้วยขับรถไปด้วยปุ้งไปชนเขามั่งอะไรมั่งเป็นเรื่องละ บางทีถ้าเกิดไปชนรถกับรถมันไม่มันก็ไม่เป็นไร นะมันอาจจะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดไปชนคนคราวนี้แหละคดีก็จะเข้ามานะครับมันก็จะเป็นไปตามดาว นะเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นะครับ นะ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอาจจะมี ที่จริงแล้วไม่อยากทายนะอันนี้อาจจะมีศัตรูลับๆนะเพราะทายไปแล้วมันเหมือนกับมีไปหมดเลยมองตรงไหนไปก็มีไปหมด <laughs> พอพูดว่าศัตรูลับๆไม่เปิดเผยเนี่ยนะผมไม่อยากทายแบบนี้นะนะแต่แต่ก็เอาว่าว่าด้วยตามหลักการก็คือก็ประมาณนี้ นะครับแต่อย่าไปคิดว่าเรามีศัตรูนะครับเมื่อใดก็ตามที่เราคิดว่าเรามีศัตรูปุ๊บมันมีจริงๆนะ นะครับ นะปกติเนี่ยเขาก็เป็นปกติเรานะพอเราเริ่มมองคนนี้เอ๊ะมองหน้าทำไมเนี่ยเขามองเราด้วยด้วยความอยากจะรู้จักบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีศัตรูไปมองเขาเขามองมาเอ๊ะแสดงว่าเขาจะหาเรื่องเราหรือเปล่า <laughs> เป็นเรื่องอีกใช่ไหมนะเออมองอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะนะ นะผมไม่อยากพูดเลยเผลอพูดไปซะแล้วนะครับ อ่ะ นะก็ประมาณนี้ต้องระมัดระวังในด้านเสียที่เมื่อกี้ที่พูดไปของภพวินาศ ส่วนทางปรับแก้ทำยังไงครับนะทั้งชาวราศีกุมชาวราศีมีน นะครับวิธีการปรับแก้ที่ดีที่สุดคืออันดับหนึ่งเลยนะมีคำแนะนำทั้งหมดสามข้อ ข้อหนึ่งสำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาท สำคัญที่สุดครับจะทำอะไรต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาท เพราะว่าการกระทำแบบนี้นะครับเป็นการตัดเงื่อนไขในด้านร้ายของพระราหูทิ้งไป นะพระราหูก็จะทำนะไม่มีเงื่อนไขที่จะทำให้เราเสียเสียหายอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณขับรถเนี่ยมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะ นะครับคุณไม่ประมาทอะไรเลยตรวจสอบรถก่อนขับ นะร่างกายเราแข็งแรงดีนะไม่ง่วงไม่เมา ไม่มึนไม่งงไม่ป่วยนะครับขับรถไปไกลๆไม่มีปัญหา นะทำอะไรก็ระมัดระวังไม่ขับจี้นะทิ้งระยะพอสมควร นะขับรถในความเร็วที่เหมาะสม นะครับมีสติอยู่ตลอดเวลา โอกาสเกิดปัญหามีไหมมีแต่เวลามันเกิดแล้วเนี่ยนะคนมีสติคนไม่มีสตินะครับมันคนละเรื่องกัน ถูกไหม มันก็จะสามารถหลบไปได้ล่ะนะจัดการได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องดูนะการใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทสำคัญที่สุด นะครับ และขั้นกว่าอ่าเป็นขั้นกว่านะก็คือการ เอ่อมันทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนาอันนี้เป็นขั้นที่แบบแหม ขอบุญกุศลเข้าช่วยเหลือนะครับนะแต่โดยธรรมชาติแหละครับคนเราถ้าเกิดมันมี มีน้ำใจคนรอบข้างเนี่ยปัญหามันก็ก็เกิดน้อยละนะโดยธรรมชาตินะ ส่วนขั้นกว่าอีกข้อที่สามนั่นก็คือ การปรับแก้พระราหูนะครับอาจจะเป็นลักษณะของความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์สักนิดนึงหรือโหราศาสตร์สักหน่อยหนึ่ง นะครับนั่นก็คือ การทำบุญเกี่ยวกับร่มเงาเออนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญถวายกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับนะวัดไหนมีทำบุญกระเบื้องหลังคาโบสถ์ไปทำนะครับถวายร่ม นะร่มนะ หรือถ้าเกิดดูแล้วโอ้พระท่านมี ร่มอยู่เยอะมากเลยนะครับเต็มกุฏิเลยแล้วก็เอาร่มนี้ไปบริจาคคนที่เขาต้องการใช้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาล นะครับสถานีอนามัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ นะครับเอาไป เอาไปบริจาคก็ได้นะครับเขาก็ได้ไปใช้ประโยชน์นะหรือจะเป็นการทำบุญสร้างศาลานะครับหรือมองว่าพระราหูคือธาตุลมนะเพราะนั้นก็ทำบุญถวายพัดลมได้ไหมก็ได้นะครับบริจาคพัดลมก็ได้ครับ นะเห็นเด็กๆร้อนอย่างเงี้ยครับนะมันในบางที่ในบางโรงเรียนนะอยู่ห่างไกลก็ซื้อพัดลมไปให้โรงเรียนก็ได้ครับ ก็ได้ นะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับนะทำบุญเกี่ยวกับพวกนี้ครับก็จะช่วยส่งเสริมนะครับให้ดวงชะตาของเรานั้นดีขึ้นได้ นะครับเป็นบุญเป็นกุศล นะครับนะ ถ้าหากทำได้ครบสามอย่างนี้ นะครับก็ถือว่า ดีนะครับอาจจะผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาหรือจากเบาเนี่ยเป็นไม่มีเลยนะครับหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยอะไรเลยก็ได้นะเออนะครับ นะเป็นลักษณะอย่างนั้นไปแต่ถ้าเกิดถามว่าแหมมีเคล็ดไหมต้องทำบุญเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับนะก็เอาตามกำลังพระราหูแล้วกัน นะย้อนกลับไปเรื่องทำบุญนิดนึงนะนะ ถ้าเกิดทำบุญตามกำลังพระราหูก็คือสิบสอง ถวายกระเบื้องหลังคาโบสถ์สิบสองแผ่นถวายร่มสิบสองบริจาคร่มสิบสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะอย่างนั้นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเอาที่ไม่ไม่ไม่ลำบากตัวเองนะไม่เป็นไม่เป็นปัญหาของเรานะ นะครับไม่ได้ทำไปแล้วเสียดายไม่เอานะ ทำไปแล้วเดือดร้อนตัวเราเองก็ไม่เอา นะครับนะจริงๆแล้วทำบุญด้วยเงินสิบสองบาทก็ได้ตามกำลังพระราหู นะเอาเงินไว้เลยครับกำไปสิบสองเหรียญ บริจาคเงินก็ได้พระราหูละ นะครับหรือจะทำบุญกระเบื้องหลังคาโบสถ์สักหนึ่งแผ่นก็ได้ ถวายร่มสักหนึ่งคันก็ได้ไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดเพราะว่าเป็นร่มแล้วให้ร่มเงาอยู่แล้ว นะแต่ถ้าเกิดเอาเป็นแบบว่าขั้นกว่าก็สิบสอง นะหรือถ้าเกิดไม่ได้จริงๆทำบุญอะไรไม่ได้เลยก็สิบสองบาทก็ได้ครับทำบุญตามพระราหูไป นะครับก็จะปรับร้ายกลายเป็นดีนะครับจากร้ายมากกลายเป็นร้ายน้อยจากร้ายน้อยๆกลายเป็นไม่มีเลยก็ได้นะครับครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีกุมและชาวราศีมีน กรณีที่พระราหูย้ายราศีในปีนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ